ว่าเพลนเลนสไลด์ซักเลาะสุดหม่ละลายไว้กว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้เอ็ซีพี่นงไทยช่วยกันใช้เอซีผลผลิตมากมีแทพปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3ามก v e เ p a n นสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคอตรสานสูตรโอริโกแซคคาไลใช้ง่ายละลายไวเห็นผลในใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรายังอยู่ที่ทุเรียนทิ่นหนาวครับที่จังหวัดเชียงรายเราอยู่กันที่หมู่9ครับบ้านทุ่งหลวงนะครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับวันนี้มีโอกาสที่ได้มาพบกับเจ้าของสวนที่มีความมุ่งมั่น อยากจะเปลี่ยนสวนตัวเองซึ่งจะเป็นสวนปลูกกล้วยนะครับแล้วก็มาเป็นสวนทุเรียนหมอนทองซึ่งทุเรียนหมอนทองของเขาเนี่ยปลูกมาตอนนั้นปลูกได้ประมาณอายุ2ปีนะครับแต่เจ้าของสวนนี่บ่ได้ดูแลอย่างทั่วถึงใส่ปุ๋ยก็น,น้อยดูแลบบดตามใจที่ต้องการนะครับเนื่องจากเวลาเหลืออย่างแล้วแต่แต่ที่สําคัญครับทุเรียนที่เรียกกันว่านะครับตายกับป่าตายโตกับป่โตใหญ่กับป่ใหญ่นะครับ,รบที่สําคัญกว่าคือว่า นะครับใบเหลือง <c oughs> ล่อแร่ล่อแร่ไปไปเหี้ยมาใไยังบ่งหูเลย <c oughs> ตี้สําคัญครับ <c oughs> เจ้าของส่วนค้นคว้าหาเรื่องจนเจอไปเจอใน a c e b o o k นะครับไปปะท่าน,นุชนาฏนวลฝ้ายนะครับแนะนำสามเกลือเวอร์แพนให้ฟังซื้อมันหนึ่งชุดปรากฏว่าช่วยชีวิตรอดมาได้แต่ปรากฏหลังจากนั้นครับเจ้าของส่วนเองเนื่องจากว่ามีแต่ความรักในการปลุกทุเรียนแต่ปรากฏว่บบบำรุงบ่ถึงแฮมดอกล่วงครับอายุ4ปี แทนที่จะได้ผลผลิตแต่เจ้าของสวนก็ยังภูมิใจกับนวัตกรรมใหม่ซึ่งใช้เมื่อปลายปี6-7และถึงปัจจุบันนี้มิถุนายนเขาบอกว่าโอ้โหเห็นใบเห็นกิ่งก้านสาขาแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าปีหน้าเอาเต็มที่กับ3ากระวแพนสูตรใหม่เพื่อให้ได้ผลสักทีหนึ่งเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ,รบสวัสดีครับประจั์ครับ ช่วยแนะนาตัวักหน่อยนะครับจื้อยังครับเป็นไพรอะไรครับผมนายสนองกันทักแหมงครับผมออชอบทำทุเรียนแล้วตจนี่บอกว่ามีความหม้ก็เลยปลูกไว้กับปูกระตายกระตายกับที่อาจารย์เออเกินไว้ครั้างหลกเลยครับผมปลูกได้สองปีก็นั่งแทนเหลืองนั่งแทนเนาะการนั่งแทนนี่คือเตรียมตัวสําหรับชาปนกิจเนาะเตรียมปวดตายตอนนั้นอันไอ้สนองนะครับเนาะผมขอถามก็เจอว่า ตอนนั้นตีของเขามันกีให้ครับเนี่ยที่เขาปลูกประมาณสี่ไร่ปลายครับสี่ไร่ปลายครับตอนนั้นปลูกอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะปลูกกล้วยครับแล้วจะได้ถึงมาปลูกทุเรียนครับเพราะว่าชอบกินทุเรียนแต่เนี่ยบ่มีโอ่งมูตี่จะมาพัฒนามันแล้วมันปลูกแล้วก็ตายปลูกก็ตายแล้วมันติดดินมันต่าแล้วมันแจฉครับแลตีนี้มันเป็นตีแจฉเป็นตีน้านะครับเนาะเป็นตีแจ้แม่แม่นี่นะแล้วเขาปลูกกล้วยเพราะเขาชอบอยากกินทุเรียนครับกนเลยเอามาปลูกตอนนั้นต้นมันอายุสักมันสูง ต่ำขนาดไหนที่เขามาปลูกเริ่มต้นอะประมาณห้าหกสิบเซนครับห้าหกสิบเซนครับนี่ก็ถือว่าจริงๆมันกับมาตรฐานนะสำหรับการเจริญเติบโตแล้วหอปลูกไปนะดูแลจะได้ครับตอนแรกๆก็บัได้บัได้มีความหูแล้วก็ปลูกไว่แล้วก็ที่นี่มันก็บใยัยก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเหมือนใส่เตื่อประมาณสักสองเดือนสามเดือนมาใส่ใส่ปุ๋ยทังดินแล้วนี่บวมีก็เลยเสาะหาเสาะหาว่าอย่างตีมันจะมาใจ้ครับทุเรียนได้ก็เลยไปดูในเฟซ ก็เลยสั่งในเพจมาอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณเจี๊ยบก็มาที่บ้านนี้เลยตัวแผ่นมาที่บ้านคุณเจี๊ยบรู้ว่าเขาสั่งมาใช่ครับเลยมาติดตามต่อผลครับผมครับตอนนั้นตอนที่เขามานั่นไอ้อย่างมันเกิดขึ้นกับทุเรียนเราพ่อครับตอนนั้นมันมันเหลืองมันมันต้นน้อยตอนนั้นกี่ปีละสองปีปลายสองปีปลายครับผมครับสองปีกว่าครับสองปีกว่าแล้วก็ทุเรียนเกิดอาการเหลืองเหลืองแล้วใดใหญ่ดบใบโตครับ แล้วโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนมีมีมีเชราเชื้อราครับผมมันมันเป็นเป็นจุดเป็นจุดละเหลืองนะฮะเหลืองครับตอนนั้นมันยังมีกล้วยอยู่ก่อนที่มันป็นเกิดไฟทอดมีอยู่ครับกล้วยติติคุดจากหลองเนี่ยมามาถมบนนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมาครับมันก็อยู่ในป่ากล้วยหมายความว่าทุเรียนอยู่ในป่ากล้วยครับผมกล้วยที่ล้อมรอบทุเรียนหมดใช่ครับก็หมายความว่ามีปัญหาละนะครับลรกจากกล้วยไปติดทุเรียนครับทุเรียนดูแลบดีมาได้กินปุ๋ยกินยาครับก็เสียหายครับ พอเขามาใจชุดแรกเกิดอย่างขึ้นครับก็ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ฉีดทุกทุกทุกเสาร์ที่ว่าว่าพอวางวันไหนวันวางวันเสาร์ผมก็ฉีดวันเสาร์เลยอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งครับแล้วก็ฉีดแล้วก็ประมาณเดือนเหนือแล้วก็ที่เนียมก็จะหันผลแล้วก็เนี่ยมมันก็จะแตกยอดแตกยอดแล้วที่มันก็จะออกมาพร้อมกันพร้อมกันแล้วใบใบก็จะใหญ่ด้วยใใหญ่ขึ้นครับใบใหญ่ขึ้นอันนั้นหัน้งแต่ครั้งแรกที่มาใจประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งครับนะครับนี่อายุสี่ปีแล้วครับตอนสี่ปีเนี่ย าดผ่านมาฮอมูจะกลับสูตรใหม่เนี่ยตอนเวลาไหนครับพอดีคุณเจี๊ยบก่อนแนะนามาว่าไอตัวเก้าเนี่ยบะหม,มี่แล้วมันจะใจพัฒนาเป็นสูตรใหม่เป็นผงครับแล้วเนี่ยใจง่ายตัวไงตัวซานาก็กเป็นผงใช่นะครับแล้วก็ไอเวอร์แพนก็เป็นผงครับตอนนี้ใจง่ายกว่าเดิมใจง่ายกว่าเดิมมันง่ายกว่าเดิมจะได้ครับก็เวลาเวลาตักก็มันก็ปริมาณมันปอๆกันแล้วก็เลยใส่แล้วเนี่ยมันปริมาณเ,เาต่าเดียวกันเต่าเดียวกันบะยุ่งยากบะยุ่งยากแล้วก็ละลายแล้วก็ ชัดเจนครับถ้าเป็นหน้ามันต้องไปจังไปตวงแล้วเนี่ยมันกล้าบาดถูกเป็นหน้าเป็นขวดครับมันกล้าบาดถูกอันนี้คำว่าง่ายคือเขาใจจอนอันเดียวใช่อันนั้นต้องไปใจฝ่ามันถูกไเป็นซีซีแหมใช่ไอตัวนี้ใจจอนอันเดียวตากตึงเวอร์แพนอะมิโนตากตึงเวอร์แพนไโตซสารถูก่ครับง่ายเลยง่ายเลยครับง่ายปุ๊บแล้วผลของการที่เขามาใจน่ะเริ่มใจตั้งแต่เมื่อใดครับก็ประมาณต้นปีนี่ครับต้นปีหกแปดนี่นะมกราเนี่ย ตอนนั้นเอามาทําช่วงที่ทุเรียนเ้ากําลังเป็นจะไดพ่องตอนนั้นจะเอาเอาหน่วยมันจะเอาหน่วยมาละเ,เอาหน่วยมันเลยทําฉีดเพื่อทําใบมันทำใบก่อนครับสะสมอาหารใบ,รบในตอนมกราขนาครับผมแล้วกว็พอสะสมอาหารเสร็จมันก็จะอ,ออกดอกออกดอกเป็นไดพ่องอต้นจีปีนี้ก็ออกดอกแต่มันบัดติดลูกคะครับ,รบออกดอกหน้ากอออกดอกกี่ต้น ออกดอกนี่สักสิบกว่าต้นครับสิบกว่าต้นสิบกว่าต้นก็ถือว่าจ <c oughs> ะเป็นซอนเป็นแล้วเนาะจะเป็นครั้งแรกเป็นสาวเนาะครับผมมันเป็นสาวจีแล้วเนาะครับหมายคย่าหมคว่ามันออกมาสิบกว่าต้นครับตอนนล้วพอตอนที่มันออกมาสิบต้นนะเขาดีใจว่าดีใจครับแต่ว่าเวลาตีมันออกดอกแล้วมันจี่มันบานแล้วนะมันก็โรน,นไปแล้วก็มันมีออกมาอีกบางต้นอ่ะสามรุ่นเลยตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีกเพราะตอนนั้นเขาบอกเข้าใจวิธีการบำรุงหรือเปล่าใช่ครับใช่เพราะว่าบ่บ่บ่หูจัก ว่าวิธีมันจะเอาหน่วยมันจะใดฮะอ๋อแล้วก็บัตรถามไผ่บัตถามครับฮักใจฮักอย่างเดียวแต่บัตรถามไผ่ว่าจะาดอกจะฉีดตัดใดครนะครับจะฉีดตัดกิ่งก็จะฉีดตัดใบกะจะฉีดทรงพุ่มมันกะจะใดเขาแบบมีความรู้ครับแล้วเขาเรียนรู้เพิ่มเติมจะใดบ่องครับถ้าตอนนี้ก็ยครับปีปีเพราะมีต้นใหญ่อยู่ต่อที่ผมผมทำนั่นแหละที่นี่อ่าครับที่เปินบอกว่าต้องคัด ดอกมันออกอย่างเงี้ยเออครับมันมันดอกหนักเกครับต้นใหญ่ที่มีมีต้นใหญ่อยู่ประมาณหกต้นใส่อดดอกออก่องไงนะใส่อาดอกออก่องเว้นช่องให้มันมีอากาศเข้าพ่องอ๋อครับนรชุกครับครับผมแล้วก็ทําให้ต้นเนี่ยนะครับมันมันะต้ทงอาหารให้มันแบบเป็นเลี้ยงดอกหนักเกินไปครับผมอันนี้พอเข้าใจแล้วนะรัวแบกอ่ะอ๋อมันบอกเขาแล้วบอกคนเราแบบแบกหนักลําไปว่ะดอกแบกหนักก่อต้องแต่งดอกออกพ่ห้องครับแล้วพอพอพอตอนเป็นผล ก็เหลือไว้จํานวนหนึ่งครับอ๋ออันนี้ได้เข้าใจแล้วเนาะครับครับตอนนี้ได้เข้าใจแล้วแต่สิ่งที่เราภูมิใจคือต้นตายแล้วฟื้นมาเกือบตายแล้วฟื้นขึ้นมามีความสุขอยู่ตรงนี้ดังนั้นวันนี้เขากคงอู้กันแค่เพียงว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือจากต้นตีมันเหลืองดูแลบดีเข้าใจวิธีการดูแลคือมันมีอาหารที่ดีแล้วครับผมเนีครับ ต้นมันจะตายอยู่แล้วแต่มันฟื้นขึ้นมาส่วนเรื่องของการดูแลนั้น,น,นเดี๋ยวเขาศึกษากันใหม่ครับผมใช้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปช่วยเหลือครับผมเอาเฉพาะเรื่อง,องการที่ว่าต้นมันฟื้นมาเนี่ยมีความสุขจะได้พ่องแล้วครับกมมีความสุขดีครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาใจ้แล้วอะ่ะไอโรคอย่างเงี้ยมันก็จะจะบะหมี่จะบะเกิดขึ้นอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งของของของโรคแล้วแล้วเนี่ยใบก็จะงามอ่าถ้าหากว่าใจ้ผลิตภัณฑ์ตัวตัวนี้แล้วอะ่ะเขาก็จะได้สบายใจเพราะว่าถ้าเขาบะมีเวลา จะไปฉีดตุกอาทิตย์เนี่ยสิบห้าวันกับพลก็ได้แต่ใบมันก็ยังคงคงคง,คงานามแล้วมดแมงอย่างนี้ก็บ่เคายมีตี๋จะมันยุง่งตั้งตั้งต้งดินก็ถ้ามันมีปัญหาก็ใจ้ผสมแล้วก็ลาดลาดทั้งโคนดินตัวครับ,คร,บครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าความมหัศจรรย์เริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่เอาทุเรียน260หกว่าต้นอายุ2ปีรอดมาจนถึง4ปีแล้วก็มีใบที่สมบูรณ์มีต้นที่สมบูรณ์ขึ้น แต่งองค์ประกอบของความรู้ในสิ่งรายละเอียดต่างๆเพื่อให้ได้ผลผลิตนั้นขนาดนี้พี่สนองกําลังศึกษาอย่างจริงจังเพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้ชิมผลผลิตของอายุ4ปีนี้ให้เต็มที่เต็มทางนี่ก็คือความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างที่พี่สนองยอมรับก็คือว่าความง่ายในการผสมนะครับว่าใช้ง่ายและมันก็ละลายไวนะครับผสมโดยใช้ช้อนเพียงช้อนเดียวตักทั้งอะมิโนตักทั้งไขโตศาสตร์แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยให้ ต้นทุเรียนที่กําลังนั่งแท่นเตรียมตัวตายนะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อรอปีหน้าเพราะขนาดนี้เพราะบ่มความรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับทุเรียนจากผู้ที่เรียกกันว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือวอัวแพนันบอกทุกรายละเอียดครับว่าวิธีการไว้ดอกวิธีการไว้ผล,ว,ว,ผลวิธีการบํารุงดูแลแล้วต้นนะครับที่สําคัญการตัดแต่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการทําให้ฮอร์โมนมาเต็มที่อย่างไรวันนี้พี่สนองได้รู้แล้วและนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุเรียนทินหนาวครับ ที่หมู่9แห่งนี้นะครับอําเภอเมืองจังหวัดเชียงรายถือว่านี่เป็นต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่งของการใช้3เกลือสูตรใหม่เพื่อสร้างความใช้ไรให้กับส่วนตัวเองวันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกความสุขแบบนี้กับทุกพื้นที่ในประเทศไทยกับ3เกลือเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ3บเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารผิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยัย่งยืนยั่งยืนย้